นะครับ วันนี้เราจะมา สอน เด็กปั้นนะครับเด็กปั้นเราจะสอนการ บานท่อนะครับ เข้าแฟร์มาดูก่อนเดี๋ยวเพิ่งนี้นะครับแฟร์เราต้องบานนะครับมันเนี่ยเป็นลักษณะนี้นะครับนี่นะครับ ลักษณะนี้เพื่อจะเข้ากับตัวนี้นะครับ แล้วก็ขันเข้าไป มันจะได้ไม่รั่วนะมา วันนี้เรามาครับท่อขนาดไซส์5 หุนนะครับ5 หุนวันนี้5 หุน ช่างอามเป็นยังไงบ้างครับ เด็กปั้นนะครับ อาจจะช้าหน่อย แต่ชัวร์แน่นอนครับ นะครับ จับเข้ามาฝั่งนี้ต้อง ขันให้แน่นนะครับ ประกบให้แน่นแล้วก็นะครับมา ก่อนอื่นนะครับ มันต้องมามีการนี่นะครับ ท่อเนี่ยนะครับ ท่อทองแดงตัวนี้นะครับ ต้องโผล่มาประมาณเท่าเหรียญ10นะครับ นะครับเหรียญ10นะครับ เพื่อที่จะบานนะครับ ออกมาเยอะไม่ได้นะครับ บางทีบานอาจจะแตกได้นะครับ นี่ในกรณีนี้ครับเนี่ย นี่นะครับถ้าเราบานมาเยอะนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ถ้าเราออกมาเกินเหรียญ10วงมันจะใหญ่นะครับ แล้วคราวนี้มันจะขันเนี่ย แฟร์ตัวเนี้ยขันไปไม่ได้ครับมันจะชนนะครับเนาะนี่ก็5 หุนก็เหรียญ10 บาทนะครับ4 หุนก็เหรียญ10 บาทเหมือนกันนะครับ แต่ถ้า3 หุนลงมาเนี่ยนะครับ แนะนำเป็นเหรียญบาทนะครับ ความหนาโผล่ออกมาเท่ากับนี่ครับ พอแน่นมันก็จะฟรีนะครับขันให้แน่นดูขันไปให้แน่น ขันไป ขันไปให้แน่นนี่นะครับ มันก็จะมีล็อกฟรีของมันนะครับ แล้วก็คลายออกนะครับ นี่นะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ การบานแฟร์นะครับ โดยช่างอาร์มนะครับ ครั้งแรกในชีวิตนะครับ นะครับ
อันนี้ติดไงช่างยา
เราติดตั้งแอร์เองได้เราต้องสอนคนอื่นให้ทำได้เหมือนเรานะครับนี่ครับ มาดูนะครับ สมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ ครั้งแรกนะครับ การบานนะครับ ดูนะครับตัวนี้นะครับ ไฟตัวนี้มาได้ไหม นี่นะครับ ได้ครับ ไม่ติดขัดนะครับ แต่บางคนถ้า เหลือออกมาเยอะนะครับ เวลาเนี่ยครับรูดแฟเนี่ยมันจะมีปัญหานี่ครับ มันจะไม่ยอมเข้ายอมออกนี่ครับ อันนี้รูดทีเดียวสุดปึ๊ดเลยนะครับขันเข้านะครับตัวนี้ นะครับขันนะครับนี่นะครับ ฝากขั้นตอนการขันนะครับ เนี่ยครับ องศาตรงนี้นะครับ ต้องตรงนะครับเนี่ย จากไอ้ ตรงนี้ครับต้องตรงขึ้นมานะไม่งั้นจะรั่วนะครับถ้าไม่ได้ก็ดัดได้ครับท่อทองแดงมันดัดได้นิดหน่อยครับมานี่ครับ นี่นะครับเราต้องดัดขึ้นมาครับตัวนี้ ดัดขึ้นมานิดหน่อยครับ ดัดขึ้นมานะครับ นี่นะครับให้มันตรงให้มันเป็นแนวตรงนะครับเนาะนี่ จากนี่นะแฟร์ตัวนี้มาแล้วขันเข้านะครับขันเข้านี่อย่าฝืนนะครับ ขันเข้าไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับ นี่นะครับขันไปเรื่อยๆนะครับจนตึงมือจนสุดมือนะครับแล้วก็ใช้ประแจเลื่อนขันนะครับนี่ ขันป้ายขันป้ายนี่นะครับ ใช้ประแจเลื่อนขันนะครับนี่ครับ ก็เวลาขันนะครับเราใช้ประแจเลื่อน2ตัวนะครับหรือถ้าใช้ประแจขันแป๊บก็ได้นะครับอย่างผมจะมีประแจขันแป๊บนะครับแต่เบอร์ใหญ่ขนาดนี้ผมไม่มีผมมีใหญ่สุดแค่เบอร์22นะครับนะครับเราก็จะใช้ประแจเลื่อนนะครับ นะครับ ตัวแรกครับ เราจะจับท่านี้ไว้นะครับ
รีวิวนานจัง
จับตัวนี้นะครับ จับไว้ก่อนนะครับ จับไว้เพื่ออะไรนะครับไม่ให้แฟร์ตัวนี้โยกนะครับบางทีถ้าเราขันเฉพาะตัวนี้เราไม่จับเนี่ยหักนะครับแฟร์ตัวนี้หักนะ นี่ครับ จับแล้วก็จะขันไปนะครับ นี่ครับ ขันไปเรื่อยนะครับนี่ครับ เวลาขันนะครับ ให้จับไม่ว่าจะขันหรือคลายนะครับให้ทำคนเดียวอย่าจับสองคนนะครับมันจะรู้แรงเนาะนี่ครับกำเข้าหากันอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ กำเข้าไปนะครับนี่นะครับ วิธีการนะครับ ขันไปจนแน่นนะครับจนมั่นใจว่ามันแน่นนะครับเนาะแต่ตัวนี้ผมก็ไม่ได้บอกว่าขันกี่ปอนด์กี่ปอนด์นะครับเพราะมันเป็นประแจเลื่อนไม่ใช่ประแจปอนด์นะครับขันเข้าไปนะครับบีบเข้าหากันนี้ครับ ยืนในช่วงท่าที่ถนัดนะครับ นะครับเนี่ยขันเข้าไปบีบเข้าไปเงี้ยครับจนกว่ามันจะแน่นนะครับ แน่นแล้วก็พอนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็เหมือนเดิมครับแวคคัมมาเช็ค ว่ารั่วไม่รั่วนะครับเช็คได้จากแวคคัมเนาะ โอเคครับ